บั้งต่อไปของ เฟกออดิโอ เฟกออดิโอส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งบั้งนะครับ ผลงานสิเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตาม
ถือกล้องเห็น เอาละครับ
สีหุนอัดแม่แรงครับ
อัดไฮดรอลิก
ของ อัดไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกเบอร์นี้
ของทีมงาน เป็กออดิโอ อัดแต่พี่ไก่ครับมาแท่งหู้จูดปีนี้ครับ
ตกแต่งหางนะครับ
ยืนดนๆในต้นว่าได้เศร้าโฮมแล้วนี่
หันเข้าบ้านแล้ว
พร้อมแล้วนะครับบั้งที่สอง
กรรมการนับ
จงโชคดี3 2 1ไป
ไป พี่น้องโอ้โห สุดยอดนะครับผมลำตัวยังดีเหมือนเดิมนะครับผม
บินดีนะครับ
เข่าข้อ
เกี่ยวนะครับสูงแห้งครับบั้งนี้
โยกติดเรียบร้อย
ไฟอัดนะครับ
โยกนะครับ
แต่ว่าต้องเบื้องหางนะครับว่าจะ
ยังไม่เห็นเลยครับ
แต่ว่า
ทั้งนี้
ตากล้องนี่เนี่ยบ่เห็นหรอครับเบิดควันนี่สายตาบ่ดีครับผม
มือหัวทำงานเรียบร้อย
ให้กรรมการเพิ่นแนมเอาเลยกัน เพิ่นสายตาดี
เลื่อมภาพเลื่อมภาพ
นี่เลื่อมแม่ๆอยู่นี่
เบิ่งนะครับ
สูงครับสูง
ยังชัดเจน
ยังชัดเจนมันว่าสูงนะครับผม
รอไปเรื่อยๆครับมานี่นะมาใกล้ๆนี่นะ
ลักษณะการลงเป็นจังไดครับผม
ตอนนี้มีหลายลีลาครับ
หลายลีลา
มีนิ่งมีจังหวะ ปลายหางฟาด
เอาครับผมเดี๋ยวจะ
แล้วก็ใส่
ต่ำๆจัง
หัวแลน
ใช่มาบอกเวลาพี่น้องอีก
ใส่ปลายหางฟาดใส่หัวแลนแล้วก็ใส่หางแลนนะครับ
ต่ำๆ
ตอนนี้ใส่หัวเป็นตัวเวียงตัวฟาดหนักไปทางปลายหางหน่อยนึง เริ่มสิหนักมาทางปลายหางแล้ว นี่นะครับ อ้าวใส่ปลายหาง เจยเลิกเจิกเลิกเจิกแล้วตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ใจลึกจัก
โอ้ยหลายลีลานะครับกลับมาตีลังกาอีกเทื่อนึง
โอ้
นี่ไอ้นี่
ลีลาหลายเหลือเกิน
นี่ครับนี่เรื่องภาพนี่อยู่บ่ไกลนะครับ
เจ้าคือเนี่ยเห็น
เนี่ยอยู่บ่ไกลนี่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 อยู่ใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ๆเฮานี่นี่นี่
โอ้นี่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 ใกล้ๆเนี่ยตรงนี้ไกลนี่เรือมามาอยู่นี่
โอ้เห็นแล้ว
นี่โอ้ยสุดยอดครับถือว่าเบา
หางอยู่ทางปลายหางนะครับ
นะอยู่ทางปลายหางเนี่ยครับผม
อ้าว
โอ้
ครับ
องศาต่ำ
ตั้ง
เดี๋ยวล่าครับ
120
120นะครับบังนี่
120 วินาที ปิ๊กออดิโอ บางนี่เป็นของบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนนะครับ
มวน เอาให้เขาเลยก่อน
โอ้ยมือก็ระยางกันอยู่ มือเตือนกูบ่เฮ็ดเด้อ
ว่ากัน
สับเปลี่ยนนะครับจากของบ่าวรุ่ง
ดีดอกเขาจะเอาไปจุดมิตรหาย
เป็นของทีมงานอีสานคันทรีขึ้นก่อนนะครับบางนี่ เนื่องจากลุงอีสานมักม่วนล่างบ่ทันนะครับ
แต่ว่าคนบ่ต้องหลาย
เบียร์มาขายเอา
บ่ต้องหลาย
เขาเกี่ยวบ่แล้วเขาเกี่ยว
จัก30 บาท
ทำไมล่ะ เยี่ยม
บางที่สองนะครับของทีมงาน อีสานคันทรี ไฟอัดมือ
ใช่บ่ต้องใส่กันเลยเนาะ
ที่เลี่ยงกำลังตกแต่งอยู่บนฐาน เนี่ยต่อสายไฟครับ
เอาบางที่สองนะครับจากที่ท่านอีสานคันทีครับราศีสไล
Official
เรียบร้อยนะครับขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
โอ้ย
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยเอาไปซะ
ตัวนี้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหู
แพ้พันที่บาท
แพ้พันหลายเนาะ
เดี๋ยวใจเย็น
ครับทางไฟบางนี่โดนหน่อยเลยครับ ล่างวันนี้30 นาทีแล้วมันเหลวอยู่ครับ
เอาโหลดจังได๋ก็เอา
สิลงหลายเด้อน้ำมันสุเด้
เออเอา ใจเย็น
เนื่องจากสร้างเพิ่น
50
พิถีพิถันแห้งครับ
บ่ได้พิถีพิถันดอกมันเปล่ามันอันนี้
ฮะ
หน่อยก็เบียร์คนนึง
บ่กินเหล้าเลยเนาะ
เออแต่มันเจ้าได้เอาเบียร์
โอเค
เอาใส่แป้งนิดจังหน่อยซั่น
เสียบแป้งแล้วครับ
เดี๋ยวมาเนี่ยจัง
ใกล้แล้ว
คนนั้นก็เหล้าคนอันก็เบียร์คนนึงเนาะโอเค50ซื่อๆดิเด้อ โมโหได้
ใจเย็น
บัตรว่าซื่อๆกันนี่
มืออะไรเนาะ
มือตัวนั้นน่ะตัวจุดมันสู้ไม่ค่อยอ่ะ
เอาก็ได้
ก็
แล้วกันขึ้นได้ด้วย
ฮะ
โอ้ยมันคือได้ครับว่าแตกกันคืนเท่านั้นน่ะคืนมันเสียลงใส่ๆเท่านั้นน่ะ
เนื่องจากสร้างมีความกดดันสูง
ดันสูงเพราะมัน
จุดนี้ว่ามาที่เดียว
ที่ว่ามันใจ
อันนั้น มันลงมาไหนมันกับ
เปิดไฟมันเป็นสีไม่เสียง
สิเป็นจังได๋ มองจูดก็จักอยู่ไสเด้อบัดนี้
ว่าเขายืมหัว
เล่นปากกาเอาเด้อบัดนี้
เอาไปดิ
เอาเล็ก
ไปลองเบิ่ง
เห็นบ่หางแบบตัวนี้หางสั้นนะครับ70เส้น ดูหางสั้น70เส้นจังสิเป็นจังได๋ฮะบัดนี้ มาลุ้นน้ำกัน ฮะ ไปกับไป
ไปผิวมาก เบื่อนะ หลายเงิน เขาบอกว่าให้ก็บอกได้หักเลย นี่นะมันเก็บบังลามตัวเห็นใบไผ่ผิว
ไฟบังเก่านะครับคู่มัน ได้120วิแต่ว่าอันนี้หางบ่ จักเป็นจังไดดอก
นี่ก็ที่ได้น้อยกว่าทำนี่
หลังกำลังโดนกูมัว
บ่แม่นโดนดอกมัน ได้พันใหม่อยู่นะ
แม่นล่างโดนได้หลายเด้อ
เอ้า เป็นจังได ขอให้โชคดีโชคหมานเป็นจังได เอาภาคกรรมการ
ขอทีมงานลุงอีสานมักม่วน จงโชคดี3 2 1ไป
โอ้ย ลำดับ
ซิดหางออกแล้วเด้อไอ้ ซิดหางออกแล้วท่าน เรียบร้อยแล้วครับหางขาดเรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวแห้งกว่าใส่น้ำมาเลยนี่
5 วินาที
ปิดท้ายรายการด้วย
เป็นไฟโบก
ไฟโบกนะครับ
เฮ็ดแบบฝ้าวแห้งแบบเฮ็ดบ่ว่าจะโบกแบบจังสิเป็นจังได๋ล่ะพี่น้องนี่
เรียนอย่างเป็นผู้ปล่อยนะครับบอกไฟบางนี้
โอ้ หาที่พี่นี่
ฝั่งของผมก็แบบ
โฟกัสที่บังเลยท่านเด้อ โฟกัสเข้าไป
มันใจบ่เนี่ยวัดสัตว์
เสียนอย่างเป็นผู้ปล่อยนะครับ
เสียนอย่างเป็นผู้ปล่อยออกกันออกกัน
3 2 1ไป
คนมาย่านแถววุ้นเราว่าไฟโบกกันได้ หรือบ่ไป
ตอบบ่ติด
2 1ไป
เอาไปเสยไปเสยบาดนีโอ้แต่ว่ารับแน่จังหน่อย
หาง
โอ้โหพุ่น
เด้อ
ไปอยู่ โอ้โห
โอ้ยนมตัวไหล
เปิดเรียบร้อย
เอาเนี่ยเบิ่งบาดนี่ทั้งนี้เนี่ยบ่เห็นโอ้เหลี่ยมอยู่นั่นน่ะ
ใส่
นั่นดิ
ปลายหางลอนเสียบ
ปลายหางเสียบ
เจ๋ยเจ๋ย
ใส่ปลายหางเสียบนะครับ
โอ้ลงเร็วพอครับโอ้บั้งไฟด่วนจี
ปลายหางเสียบ
เสียบแล้ว
ไฟเฮ็ดเฝ้า
เสียบแล้วบ่
โอ้ย40ไปเจ๋ยเอาเดี๋ยว50อีหลีตัวนี้
ก็จะไปแล้ว50แล้วนะ
50มีรุ่นนะครับ
เท่าไหร่
47
47โอ้โห
แก่3ปี